สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราจะ เอากล้วยนะคะ แปะตามฝ่ามือแล้วก็ ให้เจ้าแร็กคูนนะคะ มากินที่ฝ่ามือนะคะ ดูสิคะว่า มันจะมา กินที่ฝ่ามือเราหรือเปล่านะ ก็ เหมือนจะกินนะ ดูจาก ท่าทางตอนนี้นะคะ เพราะว่า เขามามองนะ โอเค พอเปิดกรงนี่เขาจะบิน <laughs> เอาละ มือเรามี กล้วยแปะเต็มไปหมดเลยนะ ผ่านไปด้วยดีนะคะ ก็คือ ตอนแรกเนี่ยเขาบิน ชนกรงไปเรื่อยเลยนะ แต่สุดท้ายเขาก็กินนะ เดี๋ยวลองอีกครั้งนะว่า ครั้งเนี้ยจะราบรื่นกว่าเมื่อกี้ไหมนะ เดี๋ยว เป็นคำชิ้นใหญ่ขึ้นนะคะ ตอนนี้เราอยากจะ จับเขามากเลยนะคะ แต่ว่า เขาก็ยังไม่ให้จับ แต่ต้องใช้วิธีนี้นะ เพราะว่า เป็นวิธีที่เคยได้ผลกับเจ้าตะด้วยนะ ก็คือยื่นมือเข้าไปในกรงเนาะ แล้วก็ให้อาหารเขานะ เห็นไหมคะว่ามายืนรอกินด้วยนะ มายืนรอกินแต่ก็กลัว รู้สึกย้อนแย้งนะคะ โอเค ไปรออยู่ที่เดิมด้วยนะ หวังว่าจะไม่บินนะคะ เห็นไหมคะ เขาจ้องมาทางอาหารมากเลยนะ ไม่บินด้วย โห น่าดีใจจัง อ่ะ กินเลย สรุปว่าคำเล็กนะคะ อยากกินคำใหญ่ๆนะ อ่ะ เป็นวิธีที่ เปื้อนไปหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ค่อนข้างได้ผลนะ แต่ว่าก็เป็นวิธีที่ต้องใช้ความอดทนสูงเหมือนกันนะ แต่คุณ คราวนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ คือเรา เอาชิ้นใหญ่มากนะ วางไว้ที่ ปลายนิ้วนะ แล้วก็เขาจ้องมากเลยนะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ อึ๊บ จะกินไหมหนอ ดูจากอกเขานะคะ คือเขาหายใจแรงนะ เหมือนจะไม่กินนะ แต่ก็ลังเลที่จะกิน จะตัดใจจากคำนี้ดีไหมคะเพื่อนๆ หรือว่า เราต้องอดทนอีกนิดนึง เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะคะ แต่ว่าหลังกล้อง ตอนนี้นะคะ เรานั่งได้เมื่อยมากเลยนะคะ เพราะว่า นั่งบนเก้าอี้แล้วก็ต้องโน้มตัว เอากล้วย เอามือสอดเข้ากรงเพื่อ เอากล้วยให้เจ้าแรคคูนนะคะ เริ่มพูดเพี้ยนๆละ กินเถอะ กินเถอะนะ เราเมื่อยแล้วอะ ได้โปรด กินเถอะนะ แรคคูนกินเถอะ เราเมื่อยแล้ว เร็วเร็วเร็ว นะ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  แรคคูนกินเถอะ ทำเพื่อคนดูนะแรคคูน เราเมื่อยแล้วอะ แรคคูน กิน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  งั้นวางไว้ตรงนี้นะ นี่วางไว้ตรงนี้นะ เฮ้ย เมื่อกี้เขา คาบแล้วนะคะ อะไร มายืนหน้ากล้อง อะไรครับ เมื่อกี้มายืนหน้ากล้องนะ กินเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวสิ งั้นวางไว้ตรงนี้ วางไหม โอเค อ้าว <laughs> ชิ้นใหญ่เกินตกไปแล้ว ไม่เป็นไร ขอบคุณมากสำหรับวันนี้ ที่ คุณกล้ามากินที่มือดิฉันนะคะ เจ้าแรคคูน ขอบคุณมาก สงสัยอะไรก่อน สงสัยที่มือถือ หรือว่า ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หรือว่า มี คำแนะนำหรือว่าติชมยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ ขอบคุณค่ะ